สวัสดีครับ
สายตาแบบเนี้ย คงดูจะเล่ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยใน ตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจ กัน บอกกันว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่ก็มีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่นั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก ตรวจคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby leave my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดจะไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ ที่เธอจะมา มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตาแต่ไม่มีราคา ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาในใจและสั่นลา พอใครใครเข้ามา เธอเลยไม่กล้าลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่ก็มีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่นั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก ตรวจคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby leave my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดจะไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ หน้าตาดีหลายคน จริงใจ สวัสดีครับ หน้าตา ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby รีบไปไหมอ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดจะไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ
สวัสดีครับ โอ้ย เก่งมากหล่อมากทุกคนเก่งมากๆเหมือนกันนะครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยนะครับผมชื่อว่าออฟโรดกันตภณนะครับ ดีใจนะวันนี้เรามาแบบว่าฉายเดี่ยวเป็นมินิคอนเสิร์ตเราได้แบบพูดคุยกับทุกคนได้เจอทุกคนไหนมีใครมาตั้งแต่ตอนเช้าบ้างไหมครับ มาตั้งแต่ตอนเช้าแต่ว่ามาช้อปปิ้ง มาหาออฟโรดโอเค น่ารักมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ประกวดตั้งแต่ในรายการ LAZ iCON แต่ผมไม่ได้ใช้เพลงนี้แต่รู้สึกได้มาร้องเพลงนี้ชอบกันไหมครับ นี่อันนี้ไม่ได้หล่อลวงนะ อุ้ยแขนยังว่างอยู่นะครับขอไปยืนข้างๆหน่อยได้ไหมอะ คุณพี่ถือโทรศัพท์อ๋อถือโทรศัพท์อยู่โทษทีครับไม่ว่างแล้ว <laughs> ช็อต feel ป่ะ ขออะไรนะครับ เอาเมื่อกี้ไม่ใช่นับเป็นมุกใช่ไหม นะครับที่ผมบอกว่าผมเติบโตมาจากการที่ได้เจอทุกคนหล่อหลอมมาก็คือ <laughs> อันนี้คือแฟนคลับหล่อหลอมมาจริงๆแล้วก็ผมใน3 ปีที่แล้วกับผมในวันนี้ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โอเค อ๋อขออนุญาตเช็ดหน้าแป๊บนึงนะครับพอดีปกติจะมีคนเช็ดให้แต่ผมต้องเช็ดเอง แม่ ขออนุญาตกินน้ำอีกหนึ่งทีนะปกติมีคนเปิดให้แต่ว่า อ๋อคุณพี่ปิดให้ อ๋อเดี๋ยวโอเคมีคนซับให้แล้วครับ สักครู่นะครับขอโทษแทนช่างด้วยนะครับ โอเคขอบคุณได้แล้วครับ ปกติมาร้องเนี่ยผมต้องนี่ผมเหงื่อออกแทนพี่อู๋แล้วนะ เฮ้ยพูดชื่อออกมาอ่ะผมว่า สำหรับใครหลายๆคนนะครับผมที่มาที่นี่ผมก็ว่าเชื่อในความรักทุกคนเชื่อในความรักกันใช่ไหมครับ เหมือนที่ผมเชื่อเหมือนกันอะไรนะครับ หนูรักพี่ พี่ก็รักหนูจ้ะ ก็เลยจะมาส่งมอบความรักนะครับผมด้วยเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเองชื่อเพลงว่า เพลงง่ายๆนะครับผมก็ให้ความรักของพวกเราเป็นเรื่องง่ายๆกันนะครับผมมาฟังกันได้เลยนะครับ เฮ้ ช่วยกันร้องหน่อยนะครับโอเคไหม
ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกันใจความสำคัญของคำว่าความรัก เป็นเรื่องยากเกินเข้าใจรักคืออะไรไม่มีใครตอบได้เลย ทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกัน กับสิ่งที่ฉันเรียกมันว่าความรัก ก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไรยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล แต่วันนี้ ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไปช่วยกันก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดนั้น ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนดีขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกที แต่วันนี้ ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ก็รักไม่ ยากเลย โอ้ ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอที่มาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าคำที่ว่ารักมันคืออะไร ตัวฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่เธอนั้นเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงมาทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ถูกไหมครับเวลาเราเจอคนที่ใช่เนี่ยก็ แต่ตอนนี้เริ่มยากแล้วเพราะว่าเหงื่อมันเริ่มไหลไม่หยุด <laughs> อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของผมซึ่งเป็นเพลงอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า ครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เล่นกับพี่อู๋นะครับผมเป็น อีกหนึ่งเรื่องที่เปิดประสบการณ์เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรากำลังปล่อยเรื่องใหม่ไปนะครับผมที่มีชื่อว่า สัตวสวาทนะครับผมครับล้อเล่น Century of Love เป็นไงกันบ้างครับได้ดู teaser เมื่อวาน เลิศมากใครที่ไม่ได้ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมทางช่องวัน 11นะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวกรกฎาก็จะได้ ดูกัน ในชีวิตจริงมีแหวนในเรื่องก็มีแหวนเหมือนกัน ก็จะเป็นสีเขียวเหนียวซับใช่ปะล่ะ เวลาผ่านไปไวมากเลยแป๊บๆเดี๋ยวผมก็จะร้องเพลงที่3กันแล้ว แต่ว่าเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดทัน เป็นเพลงที่ วัยรุ่นมาก เอาจริงเป็นเพลงที่วัยรุ่นมากๆ อะไรนะครับ เกิดไม่ทัน โอ้โหแก่กว่านี้เหรอครับ เราเล่นไม่ใช่ โตกว่านี้โอเคก็จริงๆเพลงเนี้ยผมมาเต็มที่มากผมอยากให้ทุกคนมา enjoy ด้วยกันแต่ว่าด้วยอากาศมันร้อนผมขออนุญาตนะครับ อันนี้ขออนุญาตจริงๆเสื้อผ้ามันหนามาก ขออนุญาต ได้ไหมคุณแม่ มันหนามากจริงๆผมไม่ไหวแล้ว ขอซับก่อนนะครับ
มาคนเดียวก็อย่างนี้แหละครับ ขอนิดนึงเพราะว่าเสื้อมันหนาจริงๆแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยผมขอได้ไหมเต้นไปด้วยถ้าเต้นได้ก็เต้นแต่ถ้าเต้นไม่ได้ก็ขอถ้าผมร้องว่า จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดาทุกคนช่วยตอบผมว่า โอเคไหนลอง test เสียงกันหน่อยดีกว่า จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา โอเคเก่งมากถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ music มา เฮ้ จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา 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 จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดาถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางที่เหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไงช่วยกันอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา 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 จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง โซโล่
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จัดจ้าดาดาจัดจ้าดาดา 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 จัดจ้าดาดาจัดจ้าดาดา
เก่งมากสมวัยมากๆ สนุกนะ โอ้ สนุกนะแบบมางานแบบนี้ผมรู้สึกว่าได้ enjoy ได้ entertain ได้ cardio ได้ออกกำลังกายนะครับผมได้เจอกับทุกคนแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะร้อน เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนฮอตกันใช่ไหม ฮัลโหล1 2เฮ้ยเอียฮัลโหล
ลูกฉันเป็นถังหูลู่มาก
เล่าร้อนเหมือนกัน สามเพลงผ่านไปไวเหมือนโกหกคือมาทั้งทีมาวัตสันนี่คือมาพิเศษมากเพราะว่าเต้นทุกเพลงและดูเหงื่อปกติผมไม่ได้เหงื่อเยอะขนาดนี้ถูกไหม แต่วันนี้นะ มันจอยเกิน อ๋อ ให้พี่ช่วยซับหน่อยดีกว่าอ่ะ นิดนึงพอดีว่านั่นแหละมาคนเดียวมันก็ต้องให้ช่างช่วย
ไม่ ฉันเบื่อลูกตัวเอง
ทุกคนหิวข้าวกันไหมครับ ไม่หิว หิวอ๋อ มีความสุขนึกว่าบอกว่าไม่หิวอย่าเห็นว่าถ่ายรูปลงกินข้าวนะ หยอกเล่นหยอกเล่นเนี่ยความสัมพันธ์แบบหยุ่มกันถูกไหมแล้วรักไหมครับ เฮ้ย เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วอ่ะไม่อยากให้จบเลยอ่ะ คงต้องมีงานหน้าแล้วแหละ ถูกไหม ว่า ผมว่า วสันต์เนี่ยเขาใจดีอยู่แล้วเขาเห็นใจแล้วเขาแบบรู้สึกว่าให้คุณค่าทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วผมว่า ถูกปะ <laughs> โอเคอ่ะมาเพลงสุดท้ายกันนะครับเป็นเพลงที่ผมแบบ proud มากๆเหมือน ภูมิใจมากๆเหมือนกัน ฮัลโหลช็อตแล้วเป็นเพลงที่ผมได้ร้องกับเพื่อนทั้ง5คนแต่ว่า ถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของพวกเราแล้วกันนะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า โอเคแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยผมขอแบบอยากเฟรมหล่อๆให้ขอ อะไรนะ ใส่เสื้อได้เลยครับอันนี้
เดี๋ยวนะลูก หนูจะถอดจะจบก็ได้
ทุกคนเชื่อยังว่าที่ผมถอดเสื้อเพราะอะไร อ่ะ โอเค ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้ขอช่วยร้องกันให้ดังทั่วสยามเลยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ เป็น รอยยิ้มจากผมแทนได้ไหม อะไรก็ได้ หมูสับ หมูเด้ง เป็นหมีเนย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันได้เลยนะครับไม่ตอบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ Off-road hey yeah เธอไม่เคยได้งานกันทั้งวัน ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไม่ว่าคิดถึงจังเธอก็ตอบคิดถึงจังคุยกันงงเงงสุดจะมุ้งมิ้ง yeah เราก็คุยกันมาอยู่ดีดีและยังรู้ยังไงกับตอนนี้เขาบอกให้รอ17 นาทีแต่เนี่ยก็รอมันนานเป็นปี yeah ทำไรอยู่นะเคยทักเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอนคุณนาย ไม่ตอบ ไม่บอก ไม่รักแล้วหรอเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้จะขอไม่ดีรู้เปล่าเก่งมาก ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง เธอหายไปไหนไม่บอกไม่ค่อยจะบอกเลย what's the matter จะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่า what's the matter ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่ามีใครที่อยู่ข้างๆเธอรู้ไหมมีคนที่คิดมาก I'm gonna die girl โอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้ read มีแค่ฉันเองที่ miss you so ว่าไง
ไม่ตอบทำอะไรก็ไม่บอกใครนี่มันได้หรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้เธอคงไม่ดีรู้เปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้เธอคงไม่ดีรู้เปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอยากกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้เธอคงไม่ดีรู้เปล่า ขอดังๆอ่ะ ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 าดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
Watsonx Pride to be more.